ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเข้ามาในร้านอ่ะ
แต่ทำไมปล่อยให้คนเก็บขยะเดินเข้ามาแบบนี้ สกปรกจริงๆแกนี่ไอ้ที่ขโมยเงินฉันไป
ออกไปจากร้านฉันได้แล้วเรียกว่าจะกลับตัวกลับใจแต่นี่อะไร มันเป็นขโมยอีกเหรอ
แต่งตัวดูดีแต่จิตใจต่ำ
คุณครับ ผมขอเงินกินข้าวได้ไหมครับ
ออกไปเลยนะ แม่ค้า ทำไมปล่อยให้คนเก็บขยะเดินเข้ามาเพ่นพ่านในร้านแบบนี้
ขอโทษด้วยนะคะลูกค้า ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเข้ามาในร้านอ่ะ ออกไป
ร้านก็ดูดีแต่ทำไมปล่อยให้คนเก็บขยะเดินเข้ามาแบบนี้ สกปรกจริงๆ
ขอโทษด้วยนะคะลูกค้า
อย่าไล่ผมเลยนะครับ ผมแค่มาขอเงินเฉย
โอ้ยจะมาขอเงินหรือจะมาขออะไรก็ช่างเถอะออกไปก่อนไป ลูกค้าฉันโมโหแล้วเนี่ย ไป ออกไปสิ ขอโทษลูกค้าอีกครั้งนะคะ
โอ้ยกินไม่ลงแล้วเว้ยเก็บตังค์เลย
ได้ค่ะได้เอ่อของลูกค้าห้าสิบบาทค่ะ เอ่อพี่คะ พี่เข้ามาในร้านก่อนค่ะ พี่นั่นแหละค่ะ มาเร็ว
ๆครับ
มาค่ะมา นั่งลงแล้วกินข้าวซะเห็นว่าหิวข้าวไม่ใช่หรอ
ขอบคุณมากนะครับ ที่ไม่รังเกียจคนเก็บขยะแบบผม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ รีบกินข้าวเถอะเดี๋ยวข้าวเย็นหมดนะ แล้วฉันต้องขอโทษด้วยเรื่องเมื่อเช้า
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่โกรธคุณหรอก คนตัวสกปรกอย่างผม ก็ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้อยู่แล้ว
อย่าคิดแบบนั้นสิคะ ถ้าฉันบอกว่าจะรับพี่เข้ามาทำงานในร้านพี่ทำได้ไหมคะ
จริงเหรอครับ คุณจะรับผมเข้าทำงานจริงๆใช่ไหม ผมทำงานได้ทุกอย่างเลยนะครับ
จริงสิคะ รีบกินข้าวเถอะถ้าไม่อิ่มก็บอกฉันนะเดี๋ยวฉันทำมาให้
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
อะไรกันเนี่ย ทำไมให้คนเก็บขยะมาเสิร์ฟอาหารล่ะ แล้วอย่างนี้ใครจะกินลง
เอ่อ ลูกค้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
แม่ค้าทำไมให้คนเก็บขยะมาเสิร์ฟอาหารอย่างนี้ ตัวก็เหม็น แต่งตัวก็สกปรก อ๋อ รู้ว่าแม่ค้าก็สกปรกเหมือนกันสินะ ถึงได้ให้คนเก็บขยะมาเสิร์ฟอาหารอย่างเงี้ย
ที่ฉันรับเข้ามาทำงานอ่ะ ก็เพราะว่าไม่อยากให้เขาอ่ะไปขอเงินคนอื่น เหมือนเมื่อวานไงคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่โอเค ไม่เห็นจะต้องต่อว่ากันขนาดนี้เลยนี่ เดี๋ยวฉันไปทำอาหารให้ใหม่ก็ได้ค่ะ
เออ ไปทำมา แต่วันหลังถ้าผมมากินข้าวร้านนี้อีก ไม่ต้องให้ไอ้ตัวสกปรกนี่มาเสิร์ฟอาหาร กินข้าวไม่ลง
ได้ค่ะ
เร็วๆล่ะ หิว
เจ๊ครับ ผมเก็บเงินได้
เงินของใครแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวเจ๊เก็บไว้ก่อนละกัน เผื่อลูกค้าเขากลับมาจะได้มาเอาที่เจ๊
ครับเจ๊
เออ
แกนี่ไอ้ที่ขโมยเงินฉันไปอะ ทำตัวสกปรกไม่พอ ยังขโมยเงินคนอื่นอีกเหรอ
เปล่านะครับ ถึงผมจะจน แต่ผมก็ไม่เคยขโมยเงินของใคร
อย่ามาโกหก ก็ฉันเห็นอยู่ว่าแกเป็นคนเอาไป รับคนแบบนี้เข้ามาทำงานได้ไง จัดการให้ผมเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ พี่ ฉันอุตส่าห์รับพี่เข้ามาทำงาน ก็คิดว่าจะกลับตัวกลับใจ แต่นี่อะไร มาเป็นขโมยอีกเหรอ
เปล่านะครับเจ๊ ผมไม่ได้ขโมย ผมเก็บมาได้จริงๆ
จริง
ขอโทษนะคะ พอดีฉันทำเงินหายในร้าน คุณพอจะเห็นไหม
อ๋อ เด็กที่ร้านเก็บไว้ได้นั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเงินของน้องหรือเปล่านะ พี่ เงินน่ะ พี่เก็บได้ตรงไหนเนี่ย
โต๊ะนี้ครับ
โต๊ะนี้อะไร ทั้งร้านเหลือลูกค้าแค่ผมคนเดียว ก็ต้องเป็นเงินของผมสิ
เดี๋ยวนะคะ คุณนั่งอยู่โต๊ะนู้น แต่พี่เขาเก็บเงินได้โต๊ะนี้ มันจะเป็นของคุณได้ยังไง ฉันว่าคุณน่ะโกหกแล้วแหละ
อะไร โกหกอะไร ก็ไอ้สกปรกเนี่ย มาขโมยเงินผมไปจริงๆ
เออ ไม่ต้องเถียงกันแล้ว เงินของคุณเท่าไหร่ล่ะคะ ที่หายไป
เท่าไหร่คะ
ห้าร้อย ห้าร้อยบาทหนึ่งใบ
แต่ที่พี่เขาเก็บได้อะคือหนึ่งพันบาทหนึ่งใบค่ะ ไม่ใช่แบงค์ห้าร้อย นี่ไงคะ
เจ๊ครับผมเก็บเงินได้
เงินของใครแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวเจ๊เก็บไว้ก่อนละกันเผื่อลูกค้าเขากลับมาจะได้มาเอาที่เจ๊
ใช่ค่ะที่คุณได้ยินน่ะมันไม่ผิดหรอกมันคือแบงค์พันไม่ใช่แบงค์ห้าร้อย
จะแบงค์พันหรือแบงค์ห้าร้อยมันก็เป็นเงินของผมที่ทำตกไว้นั่นแหละ
มาถึงขนาดนี้แล้วคุณยังกล้าหน้าด้านไร้อย่างอายแอบอ้างว่าเป็นเงินของคุณอีกเหรอ เงินที่พี่เขาเก็บได้อะฉันเป็นคนเอาวางไว้เองล่ะค่ะ เพราะว่าฉันน่ะอยากช่วยเหลือพี่เขาแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนหน้าด้านอย่างคุณมาแอบอ้างว่าเป็นเงินของตัวเอง
อย่ามาพูดมั่วนะแม่ค้าอีนี่มันโกหก
นี่คุณ ถึงพี่เขาจะแต่งตัวสกปรกแต่เขาก็จิตใจดี ไม่เหมือนคนบางคนแต่งตัวดูดีแต่จิตใจต่ำ
กล้าดียังไงมาว่าผมฮะ
ฉันไม่เอ่ยชื่อคุณสักคำเลย อย่าร้อนตัวสิ
อย่าคิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วฉันจะไม่กล้าทำอะไร
คุณคะ คุณไม่มีสิทธิ์ไปเหยียดคนอื่นหรือดูถูกเพียงเพราะเขาลำบากกว่าคุณ
แล้วแกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนฉัน
ฉันไม่กล้าหรอกค่ะที่จะไปสั่งสอนคนอย่างคุณน่ะ แต่คุณน่ะ ควรที่จะเห็นใจคนอื่นเขาบ้างไม่ใช่เห็นแก่ตัวแล้วก็ไร้น้ำใจแบบนี้
ต้องทำแบบแกเหรอถึงจะเรียกว่ามีน้ำใจอ่ะ แกมันก็แค่ทำเดียวหน้าเท่านั้นแหละเว้ย
ลูกค้า คุณก็กินข้าวเสร็จแล้วนี่ จ่ายเงินฉันมา แล้วออกไปจากร้านฉันได้แล้ว
เออก็ไม่อยากอยู่ร้านแบบนี้นักหรอก คอยดูนะฉันจะประจานพวกแกทุกคน ว่าร้านนี้สกปรกแถมยังบริการไม่ได้เรื่อง ส่วนแกฝากไว้ก่อนเถอะ
อย่าลืมมาเอาละกัน
เอาไป
เออฉันไม่กลัวแกหรอก คนเรานี่รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆดีแต่ว่าคนอื่นไม่ดูตัวเองบ้างเลย เฮ้ย เออ นี่จ้ะน้องเงินของน้อง
เก็บไว้ให้พี่เขาด้วยค่ะ หนูตั้งใจวางไว้เพื่อจะให้พี่เขาหนูไม่กล้าให้ต่อหน้ากลัวพี่เขาจะไม่รับ
ก็น้องตั้งใจจะให้พี่เขาอยู่แล้วนี่ น้องก็ให้เองเถอะค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ ที่หนูให้อ่ะไม่ใช่เพราะว่าดูถูกพี่นะ แต่หนูเคยผ่านจุดนี้มาก่อนไม่อยากให้พี่หมดหวังแล้วก็รู้สึกโดดเดี่ยว พี่รับไว้เถอะนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ น้องนี่จิตใจดีจริง
สมัยเนี้ยไม่เก่งไม่รวย ก็โดนดูถูกทั้งนั้นแหละเนาะ
ค่ะก็จริง
เห็นไหมพี่พงษ์ทำดีย่อมได้ดีเสมอ
ๆครับ
ขอให้พี่เป็นคนดีอย่างนี้ตลอดนะคะ